สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปดู ห้า เกมที่เล่นแล้วเวียนหัวคลื่นไส้ และอยากอ้วกมากที่สุดในชีวิต หนึ่ง Half-Life ทู คลาสสิกแต่โหดร้าย มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่เคลื่อนไหวเร็วแบบไม่มีพักทำให้บางคนรู้สึกเหมือนโดนโยนเข้าเครื่องน้ำปั่นผลไม้ ใครท้องอ่อนบอกเลยว่าไม่ควรลองแบบยาวๆ สอง BioShock Infinite กราฟิกสวย เพลงเพราะ แต่การหมุนกล้องไวๆนี่แหละตัวดี หลายๆคนบอกว่าเล่นไป สิบ นาที ต้องนอนพักไป สิบ ชั่วโมง สาม DayZ เป็นเกมแนวที่เอาชีวิตรอดที่สมจริงเกินไป เดินก็งง กล้องก็หมุนเอง บางคนบอกว่าแค่หมุนตัวหาน้ำก็อยากจะอ้วกแล้ว สี่ Alien Rogue Incursion เกมใหม่เนี่ยสดสดร้อนๆ มุมกล้องสมจริง จนรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังสยองขวัญ แต่ปัญหาคือเวียนหัวจริง แบบไม่ต้องใช้ ซี จี ห้า Indiana Jones and the Great Circle ไม่น่าเชื่อว่าเกมผจญภัยยังจะทำให้เวียนหัวได้ แต่มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง บวกกับเอฟเฟกต์หมุนไปมาแบบรถไฟเหาะคือไม่รอด แล้วทำไมเราต้องเวียนหัวเวลาเล่นเกมด้วย เพราะสมองรับรู้ว่าภาพเคลื่อนไหวแต่ร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหวตาม สมองเลยสับสนเหมือนเรากำลังจะเมาเรือในห้องนอน ใครมีเกมไหนที่เล่นแล้วอยากจะอ้วกอีกคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆหน่อย